โอ้โห ชิด โทษทีมันร้อนอะ
My ult's ready. Time to hunt. Spike planted. Hawk out. Blinded. One left. Ended. Nice try, mate.
เฮ้ย วัดกันไหม วัด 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 เชี่ย กูลง กูลงมาทำไม กูลงมาทำไม มา โอ้ย
One enemy remaining. Enough. Hawk out. Blinded.
เออ ไปดิ
My ult's ready. One enemy remaining. That's the last.
วู้
เยอะ
กลางเพื่อนตุยไปแล้วหนึ่งคน เออ เรียบร้อย
เออเจ๋งมากเพื่อนตรงประตูอ่ะ
ไปนะ
Hawk out. Blinded.
บายเด็ดบายเด็ดบายเด็ด ยิงมันเลย
เอาดิเด็ก
มันมีกี่คนเนี่ย
Last
มันอยู่ที่ไซส์มันปะ เออ
thirty seconds left.
จริง ของจริง
Here.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เย้
The pack survived.
we can do it
เย้ โอเค โอ้ย เจ็บ อื้อหือ เออ นี่เป็นไงล่ะ มันสุดไม่ดี <laughs> แท็กซะเลย
นี่โคตรเท่เลยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย เพื่อนรู้งานสุดๆ เฮ้ย ไปดอก
Left.
Last player standing.
อื้อหื อมานะ อันนี้มานะ
ถ้ายิงแย่
Cage three.
ข้างบนปะ
Here. No more charges left.
เอออ๋อโอเค อย่างน้อย
Careful now. Cage trigger.
เฮ้ย ข้าง หลังข้างบน
Last player standing.
โอ้โห